ฟังนิทานความหนักหนา ไปปากกาพวงก้าวใส เนตรวิไลอยู่บ้านขัวแก้วเข้าสู่เมือง ราชการต่อเนื่องรับใส่พ่อ องค์กษัตริย์ เบียกนางยังสารพันบอกเยียเมียสา ซ้ำถือว่าดวงสู้คำ บุญหนุนนำได้พ่อ พี่ มีสามีอยู่สอนพ่อปานได้แม่นตอนคำ เสน่หายังลึกล้ำดื่มน้ำว่าจางหาย สิหักจนวันตายสัวนิรันดร์ดิน ฟ้า หาผู้มาคืออาย สมคุณยากสิพอ
นี่แหละเพิ่นว่ามีผัวดี
มีผัวดีกะซ้ำพอ คนที่สองเมียยกไว้ บ่มีมือสินายสัง พี่น้องพี่น้องเอ๋ยโอ้ย เสือนอน
โอ้ยแม่นจมหยังละเนตเอ้ย
พี่น้องเอ๋ย เนตรวิไลอยู่บ้านกระแสนที่สบายใจ ผัวก็ไปในเมืองคำมากกับขึ้นบ้าน แต่ว่าเมื่อนี้น่ะเป็นสีแปลกๆตั้งแต่เนตรวิไลตื่นสองมาน่ะตาจะเป็นทางขวาประเทศในเจ้าจ้าเทียอยู่พี่น้อง
มันบอกกับไผมาที่นี่
เออ ตามันสะเม็น
แต่โบราณเพิ่นว่า ขวาลายซ้ายดี
แน่
นี่นะคือเป็นห่วงไอ้ทรงคุณแต่ละพี่น้อง
แน่
แห้งเอาลูกไปน้ำแห้งเป็นห่วงตืมอีก
หูหนวกแล้วบัดนี้
เจ้าไหนสิพากันเป็นตาลายดีจังไหนเจ้าสิพากันอยู่กันกินจังไหนสันเน่พี่น้อง
แน่ แน่ พวกมันได้ยินแต่กูเอิ้นสามเทื่อสี่เทื่อนี่แหม
เออ
เออ เอ็นบอกน้ำหนูบอก
เอา
มึงว่าไปกวนน้ำกวนหินตีนี่
เอ อ
โอ้ยเขา
กูเอิ้นมึงสามเทื่อสี่เทื่อจะว่าสิบาทฉีกกุ้งหูแล้วมึงเป็นอย่างนั้นจมปุ๊บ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 แต่มีอะไรพูดให้ฟังสิ
เออคือจมอีจมปูแต่สันเด้
เอ้ยคือจังสี่ดอก
จังไง
ตั้งแต่ในวิไลตื่นสองมาน่ะตาสะเม็นเบื้องขวาบ่ทันได้เศร้าอยู่
ตาสมิธเบื้องขวาขวาทางไหนวะ
ทางนี้จ้ะ
ทางนี้เฮ้ยกูอย่าไปเก่งทางไหนฮะ
แม่นบ้า หัวลายใส่ดีสันเด้ แม่นบ่
อันนั้นของโบราณ
เออ
ของปัจจุบันนี่เขาว่าจังสี่
เขาว่าว่าจังไดเอ้ย
ว่าจังได
ตาสมิธเบื้องซ้ายนั่นสิได้หัว
อ๋อ
เบื้องขวา
เออ
กูสิล่องฉากไปแลนใหม่
โอ้ย แม่นอยู่ติ โอ้ยโบราณทางไหนพา
มึงอย่า
แต่ว่า
วาสันเด้จังสัน
แมนบ่แมนบุนี่
แม่บ่แม่นกับสร้างจอมึงอย่าไปคิดอย่างไรเรื่องหูเรื่องตามันเป็นเรื่องธรรมชาติมันจะกระตุ้นไปใจกระตาหัวปอดมันปอด
อืม โอ้ยแม่นอยู่บ่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่แมนบ่แมนเด้
เอาพ่อแม่
เออมัน
เป็น
ที่บ้านไหน
เป็นจังได
งวดนี้น่ะต้องมีสอง
โอ้ย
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 เขาเว้าเรื่องตาอยู่
อีบ้าน เอออีบ้านนี่กับปัญหาแต่เต้เลข
โอ้ยเนาะ
เออ
มึงเลวางไหนสั่น
รุ่นเลขอีกแล้ว
จังซีของเจ้าจะของเจ้าว่าจังไหนก่อน
จังไหน เบี้ยงซ้ายสิได้หัวเบื้องขวาสิได้ผัว
โอ้ย ของข่อยจังซี่
จังไหน
เบื้องซ้ายสิได้ผัว
เออ
เบื้องขวา